หนึ่งสิ่งที่พ่อแม่ควรทำเพื่อให้ลูกมีพัฒนาการด้านภาษาที่ดี พูดเร็ว พูดเก่ง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ หลายคนนะคะ อาจเคยสงสัยว่าทำไมนะคะพี่กัลหรือว่าผู้เชี่ยวชาญต่างๆ มักบอกว่าเวลาที่ทำอะไรกับลูกให้พูดกับลูกด้วยนะคะ วันนี้พี่กัลจะมาบอกเหตุผลค่ะว่าทำไมนะคะ เราควรพูดกับลูก ทุกครั้งหรือว่าอธิบายนะคะ สิ่งที่เราทำกับลูกค่ะ เช่น ตอนนี้แม่กำลังจะอาบน้ำให้หนูนะ ตอนนี้แม่กำลังจะอุ้มลูกขึ้นนะ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ จริงๆแล้วมันมีหลักฐานทางวิชาการนะคะ ที่บ่งบอกเลยว่าการอธิบายกิจวัตรประจำวัน หรือพูดกับลูกในสิ่งที่เรากำลังทำให้เขาเนี่ย กับลูกบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการปูพื้นฐานสมองด้านภาษาค่ะทำให้ลูกมีโอกาสพูดเร็วขึ้น และเข้าใจภาษามากขึ้น และแน่นอนค่ะ ก็จะส่งผลต่อพัฒนาการด้านสมองนั่นเองค่ะ เหตุผลก็คือว่าการที่เราพูดกับลูกบ่อยๆนะคะ อธิบายบ่อยๆ ก็จะเป็นการเพิ่มคำศัพท์ในสมองค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยนะคะ บอกเลยค่ะ ว่าจำนวนคำที่เด็กได้ฟังทุกวันนะคะ ส่งผลต่อทักษะภาษาตอนโตอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ที่2ค่ะ เป็นการกระตุ้นสมองให้มีการเชื่อมโยงค่ะ การอธิบายนะคะ สิ่งที่กำลังจะทำให้ลูกแล้วลูกก็ได้เห็นนะคะ ในสิ่งที่เราทำเนี่ย เป็นการกระตุ้นให้สมองเกิดการเรียนรู้แบบ multisensory นะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงในวัยทารกค่ะ 3 ค่ะ ช่วยพัฒนาการด้านตอบโต้ค่ะ ถึงแม้เด็กอาจจะยังไม่เข้าใจค่ะ แต่เขาก็จะพยายามส่งเสียงตอบโต้เวลาที่เราพูดหรืออธิบายกับเขา 4 ค่ะทำให้ลูกคุ้นชินกับโครงสร้างของประโยคนะคะ เช่น แม่กำลังจะพาหนูไปอาบน้ำหนูกำลังจะกินข้าว แบบนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ อธิบายในสิ่งที่เราทำกับลูกในกิจวัตรประจำวัน ง่ายๆ แค่นี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ลูกน้อยของเราพูดเร็วขึ้น พูดเก่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญสมองก็จะพัฒนาด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
4 ข้อที่ไม่ควรเช็ดตัวลดไข้หากลูกมีไข้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ คลิปก่อนหน้านะคะพี่กัลเคยทำคำแนะนำนะคะ ว่ามีไข้แล้วจะเช็ดตัวลดไข้หรือเปล่านะคะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลจะบอกว่าถ้าลูกมี 4 ข้อนี้ค่ะ ไม่แนะนำค่ะให้เช็ดตัวลดไข้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ลูกหนาวสั่นตัวสั่นหรือว่ากำลังขนลุกค่ะ ช่วงนี้นะคะ ร่างกายกำลังเร่งการเพิ่มอุณหภูมิค่ะทำให้มีการหนาวสั่นค่ะ ถ้าเราไปเช็ดตัวลดไข้ค่ะ จะทำให้หนาวแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ไข้สูงกว่าเดิมค่ะ 2 ค่ะ มือเท้าเย็นแต่ตัวร้อนแบบนี้ก็ไม่ให้เช็ดตัวลดไข้ค่ะ เพราะร่างกายยังไม่พร้อมที่จะระบายความร้อน การเช็ดตัวก็จะทำให้ลูกไม่สุขสบายตัวมากยิ่งขึ้น 3 ค่ะ เด็กเพิ่งชักเสร็จแล้วเพิ่งหลับค่ะ อันนี้ห้ามเช็ดตัวนะคะ เพราะจะเป็นการรบกวนเด็กค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเด็กชักแล้วเพิ่งสงบลงนะคะ ควรให้เด็กพักค่ะ และ 4 ค่ะ ถ้าเช็ดตัวแล้วลูกร้องไห้หงุดหงิดต่อต้านร้องจนอาเจียนแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเช็ดตัวลดไข้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จะทำยังไงดีเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ คุณแม่หลายท่านเครียดและกังวลมากค่ะ เพราะว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จนะคะ นมแม่ไม่พอ
ลูกกินนมแม่ไม่ได้ทำให้เกิดความเครียดนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะพี่กัลจะมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จไม่ใช่บ่งบอกว่าคุณแม่เป็นแม่ไม่ดีนะคะ คุณแม่ยังมีหน้าที่อื่นๆที่คุณแม่สามารถทำได้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ การเลี้ยงลูกให้เติบโตแข็งแรงนะคะ พาลูกไปฉีดวัคซีน การอ่านหนังสือนิทานกับลูก การเล่นกับลูก การให้เวลาคุณภาพกับลูกบ่อยๆนะคะ การเลี้ยงลูกเชิงบวกนะคะ คุณแม่ยังสามารถทำหน้าที่อื่นๆได้อีกเยอะค่ะ พี่กัลมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเลี้ยงลูกนมแม่ไม่สำเร็จไม่ใช่เป็นแม่ไม่ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ